รายงานผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา เพื่อประกอบการพิจารณาเลื่อนเงินเดือนครั้งที่ 2 ปีการศึกษา 2564 โดยดิฉัน นางสราสินี ตันสิริ ตำแหน่งครู เป็นผู้เข้ารับการประเมินค่ะ 1. ด้านการจัดการเรียนการสอน การสร้างและการพัฒนาหลักสูตร ดิฉันได้เข้าร่วมประชุมกับคณะครูปฐมวัย เกี่ยวกับการปรับปรุงหลักสูตรสถานศึกษาของโรงเรียนอนุบาลวัดบางนางบุญ เพื่อปรับหลักสูตรให้เหมาะสมกับการเปลี่ยนแปลงการจัดการเรียนรู้ในสถานการณ์ปัจจุบัน สำหรับปีการศึกษา 2564 ดิฉันได้รับผิดชอบการจัดการเรียนการสอนในระดับชั้นอนุบาลปีที่ 3/1 โดยรูปแบบการจัดการเรียนการสอน ใช้รูปแบบการสอนแบบ On Demand ผ่านการใช้แอปพลิเคชัน YouTube ร่วมกับการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียมในพระบรมราชูปถัมภ์หรือ DLTV สำหรับการเรียนรู้ส่วนใหญ่ของเด็กๆ จะเรียนรู้โดยใช้สมาร์ทโฟนและแท็บเล็ตในการรับชมคลิปวิดีโอ และสื่อการเรียนรู้ที่คุณครูส่งให้ โดยส่วนใหญ่เด็กๆจะรอให้ผู้ปกครองกลับมาจากทำงานแล้ว จึงเข้าเรียนและส่งงานย้อนหลังให้กับคุณครู การสร้างและพัฒนาสื่อ นวัตกรรม เทคโนโลยีทางการศึกษาและแหล่งเรียนรู้ ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ดิฉันได้จัดทำคลิปการเรียนรู้ โดยใช้เนื้อหาการทำคลิปจากแผนการจัดประสบการณ์ โดยเน้นเป็นกิจกรรมเสริมประสบการณ์ ซึ่งเนื้อหาที่เด็กๆได้เรียนรู้นั้น จะเสมือนกับการที่นักเรียนได้เรียนรู้ในห้องเรียนกับคุณครู โดยดิฉันจะทำเป็นคลิปวิดีโอสั้นๆ ใช้คำพูดที่เด็กๆสามารถเข้าใจได้ง่าย สอดแทรกกับนิทานหรือการ์ตูนจากคลิปใน YouTube ตามหน่วยการเรียนรู้ เพื่อให้เด็กๆเกิดความเพลิดเพลิน และกระตุ้นให้เด็กอยากเรียนรู้เพิ่มมากขึ้นค่ะ เราไปชมคลิปตัวอย่างการจัดการเรียนรู้กันเลยค่ะ หน่วยต้นไม้ที่รัก สวัสดีค่ะเด็กๆ มาพบกับคุณครูปิ๊กในหน่วยต้นไม้ที่รักนะคะ สำหรับหน่วยต้นไม้ที่รัก เด็กๆ จะได้เรียนรู้เกี่ยวกับ ส่วนประกอบของต้นไม้ ประเภทของต้นไม้ รู้จักรากและหน้าที่ของราก การบำรุงดูแลรักษาต้นไม้ และโทษของการทำลายป่าค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปเรียนรู้กันเลยค่ะ ส่วนประกอบของต้นไม้ เด็กๆ คะ เรามารู้จักส่วนประกอบต่างๆของต้นไม้กันนะคะ ว่าในต้นไม้หนึ่งต้นจะมีส่วนประกอบอะไรบ้าง และมีหน้าที่อะไรบ้าง โดยเริ่มต้นที่ รากทำหน้าที่ยึดลำต้นดูดน้ำและแร่ธาตุค่ะ ลำต้นทำหน้าที่ชูกิ่งก้านและใบ และเป็นท่อลำเลียงอาหารนะคะ ใบทำหน้าที่สร้างอาหารและสังเคราะห์แสง ดอกทำหน้าที่สืบพันธุ์ ขยายพันธุ์ให้มีผลผลิตเพิ่มมากขึ้น และผลทำหน้าที่ห่อหุ้มเมล็ด และช่วยในการขยายพันธุ์ค่ะ เห็นไหมคะเด็กๆ ว่าต้นไม้แต่ละต้นก็จะมีส่วนประกอบต่างๆที่สำคัญ เพื่อช่วยให้ต้นไม้เจริญเติบโต ดังนั้นเราจึงถือว่าต้นไม้คือสิ่งมีชีวิตนะคะ การวัดและประเมินผลการเรียนรู้สำหรับการประเมินพัฒนาการของนักเรียน ในภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2564 นั้น จะใช้การประเมินร่วมกันกับผู้ปกครอง เนื่องจากผู้ปกครองจะทราบถึงพัฒนาการด้านต่างๆของนักเรียนได้ดี โดยการวัดและประเมินพัฒนาการของนักเรียน จะมีวิธีการดังนี้ค่ะ 1. คุณครูระดับชั้นอนุบาลปีที่ 2 และ 3 ร่วมกันทำแบบประเมินพัฒนาการของนักเรียนใน Google Form 2. คุณครูส่งแบบประเมินให้กับผู้ปกครองในทุกๆหน่วยการเรียนรู้ ในทุกวันศุกร์หลังจากจบการเรียนรู้ในแต่ละสัปดาห์ 3. คุณครูนำผลการประเมินพัฒนาการของผู้ปกครอง มาวิเคราะห์ผลร่วมกันกับพฤติกรรมในภาพรวมของนักเรียน เช่น การส่งงาน หรือจากคลิปการทำกิจกรรมของนักเรียน และ 4. บันทึกผลการประเมินของนักเรียนเป็นรายบุคคล ลงในสมุดรายงานประจำตัวนักเรียน สำหรับใบงานของเด็กๆ ดิฉันจะเน้นให้เด็กๆได้ลงมือทำด้วยตนเอง โดยจะบูรณาการในกิจกรรมศิลปะ ทักษะการอ่าน การเขียนภาษาไทย ภาษาอังกฤษ และจำนวนกับตัวเลข เพื่อให้เด็กๆได้มีการเตรียมความพร้อม สู่การเรียนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 และจะมีการตรวจแก้ไขผลงานนักเรียนเป็นรายบุคคล เพื่อให้เด็กๆได้เรียนรู้ข้อผิดพลาด และแก้ไขงานได้อย่างถูกต้อง 2. ด้านการบริหารจัดการชั้นเรียน การบริหารจัดการชั้นเรียน และจัดทำข้อมูลสารสนเทศ ดิฉันได้จัดทำข้อมูลสารสนเทศต่างๆ ได้แก่ บัญชีเรียกชื่อนักเรียน แบบบันทึกการตรวจสุขภาพนักเรียน บันทึกพัฒนาการของนักเรียน บันทึกการดื่มนมของนักเรียน และบันทึกการแปรงฟันของนักเรียน ด้วยโปรแกรม Microsoft Excel เพื่อสะดวกในการจัดเก็บข้อมูล การจัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 การจัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียนนั้น ดิฉันได้ดำเนินการเยี่ยมบ้านนักเรียนในระดับชั้นอนุบาลปีที่ 3/1 จำนวน 23 บ้าน โดยวิธีการสนทนาผ่านแอปพลิเคชัน LINE โดยผู้ปกครองจะกรอกข้อมูลตามความเป็นจริงในแบบฟอร์มการเยี่ยมบ้านออนไลน์ ผ่าน Google Form จากนั้นจึงทำการติดต่อหาผู้ปกครองโดยการโทรศัพท์ หรือพูดคุยสนทนาทางไลน์เพื่อพูดคุยถึงปัญหาของนักเรียนและผู้ปกครอง ทำให้เกิดความสัมพันธ์อันดีระหว่างที่บ้านกับโรงเรียน และทำให้คุณครูได้รู้ได้เห็นข้อเท็จจริง เกี่ยวกับสภาพแวดล้อมต่างๆของทางบ้านนักเรียน และนำข้อมูลไปวางแผนการพัฒนา ส่งเสริมและป้องกันการแก้ไขปัญหาของนักเรียนต่อไปได้ค่ะ 3. ด้านการพัฒนาตนเองและพัฒนาวิชาชีพ ในด้านการพัฒนาตนเอง ดิฉันได้ขออนุญาตศึกษาต่อระดับปริญญาโท สาขาวิชาการศึกษาปฐมวัย มหาวิทยาลัยราชภัฏพระนคร ซึ่งปัจจุบันดิฉันได้สำเร็จการศึกษาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และได้เข้ารับโล่เกียรติคุณการสำเร็จหลักสูตรครุศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาวิชาการศึกษาปฐมวัย ด้วยเกรดเฉลี่ย 4.00 จากท่านอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏพระนคร การพัฒนาวิชาชีพ ในสถานการณ์ปัจจุบันทำให้ดิฉันไม่สามารถเดินทางเพื่อไปรับการอบรมตามหน่วยงานต่างๆได้ แต่ปัจจุบันความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีการสื่อสาร มีความทันสมัยมากยิ่งขึ้น ทำให้ดิฉันสามารถเข้ารับการอบรมออนไลน์จากหน่วยงานต่างๆได้ 4. งานอื่นๆที่ได้รับมอบหมาย 1. หัวหน้าช่วงชั้นระดับปฐมวัย 2. หัวหน้าเจ้าหน้าที่พัสดุของโรงเรียนอนุบาลวัดบางนางบุญ 3. รับผิดชอบเวรยามรักษาราชการประจำสถานที่ราชการในวันหยุด 4. เป็นครูผู้รับผิดชอบโครงการร้อยใจสายใยรักในระดับชั้นปฐมวัย 5. เป็นครูผู้รับผิดชอบโครงการศึกษาแหล่งเรียนรู้ และ 6 เป็นครูผู้รับผิดชอบโครงการจัดซื้อวัสดุสำนักงาน และบริหารงานพัสดุค่ะ ดิฉันขอจบการรายงานผลการปฏิบัติงานในระหว่างวันที่ 1 เมษายน ถึงวันที่ 30 กันยายน พุทธศักราช 2564 และขอขอบคุณท่านคณะกรรมการทุกๆท่านเป็นอย่างสูงค่ะ